สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม EP นี้มาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกครุฑนะครับ อกครุฑเศียรบาทนะครับผม พระสภาพน่ารักครับ สวยนะครับผม มีคราบกรุ นะครับ มีคราบกรุให้เห็นนะครับ พระผ่านการล้างมาบ้างนะครับ FC นะครับ นี่ฮะ สภาพสวยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับผม เนื้อปึกปักเลยครับผม ชมด้านหลังครับ เปิดราคาแบ่งปันนะครับ FC 4,500 บาทครับผม ราคาเบาๆนะครับ เอากันแค่ชอบนะครับผม ดูชอบ ทักมานะครับ ทักไลน์มานะครับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ QR Code นะครับ หน้าจอมุมขวามือนะครับ สแกน QR Code แอดไลน์มานะครับผม นี่ครับ ด้านข้างนะครับ มีคราบกรุนะครับผม คราบกรุเหลือบางๆนะครับ ผ่านการล้างการเซาะมาบ้างนะครับ FC นะครับผม ภาพถ่ายธรรมชาตินะครับ ไม่ได้แต่งเติมนะครับผม ตัวจริงก็แบบนี้เลยครับ นะฮะ นี่ฮะชมกันหลายๆมุมนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับผม ดูให้ชอบก่อนนะครับ แล้วค่อยทักมานะครับ FC นะครับ ทักมาขอภาพนิ่งนะครับ จริงๆก็คือภาพตัวเดียวกันนี่แหละครับ อันนี้ผมทำเป็นสไลด์วิดีโอเนาะนะครับ เป็นเคลื่อนไหว แต่ก็คือภาพนิ่งก็คือใช้อันนี้เลย เหมือนกันครับนะครับ ภาพนิ่งก็ แบบเดียวกันนะครับ แบบนี้เลย นี่ฮะ คราบกำลังสวยนะครับ ปึ๊กเลยครับ FC ท่านใดชอบทักมานะครับผม ทักไลน์มาคุยกันนะครับ ราคาเปิดแบ่งปันนะครับ อกครุฑบางขุนพรหมนะครับ 4,500 บาทนะครับ FC โอเคนะครับ